ตามหลักธรรมท่านกล่าวไว้ว่าสุนจะกัดคือเป็นระยะเวลาที่ว่างเปล่าจากศาสนาไม่มีอัตมีธรรมคำว่าศีลว่าธรรมถ้าบาปว,ว่าบุญนี่ไม่ปรากฏในความรู้สึกของประชาชนทั้งหลายเลย คงไม่มีความสนใจกันก็ไม่ทราบว่าศีลธรรมหรือบาปมีคุณโทษเป็นประการใดบ้างมันว่าเป็นระยะที่ร้อนมากที่สุดนั่นหมายถึงดินฝ้าอากาศร้อนคือมันร้อนภายในจิตใจของสัตว์โลกที่เต็มไปด้วยยิ่งเรือขึ้นเป็นธรรมชาติที่เผารนคือเป็นธรรมชาติที่ร้อนอยู่แล้วมื่อเข้าไปสิงในสถานที่ใดจุดใดจุดนั้นต้องร้อนในหัวใจใดหัวใจนั้นต้องร้อน พราไม่มีน้ำดับครว่าน้ําก็ได้จกดสีนธรรมเป็นเครื่องดับความรุ่มร้อนภายในคือกิเลแม่ศาสนามีอยู่อย่างทุกวันนี้ถ้าไม่สนใจจะนําน้ําศีนธรรมเข้ามาชั้นล่างเข้ามาดับความรุ่มร้อนอันนี้ก็ไม่ไวที่จะร้อนเช่นเดียวกับศุญนากา คำว่าสุญญากับในข้างโน้นกับสุญญากับของเราในระยะเวลาหรือของบุคคลเป็นบางคนนั้นมีอยู่เป็นประจำผู้ที่ไม่เคยสนใจกับศีลกับธรรมกับคุณงามความดีอะไรเลยนั่นนั่นแหละคือเป็นสุญญากับผู้ที่ไม่สนใจอย่างนั้นเราอยากเข้าใจว่าเขามีเกียรติเขามีคุณงามความดีเขาเป็นคนเฉลียวฉลาดเขาเปนคนเป็นคนมีฐานะดีเขาเป็น มนุษย์ที่มีความสง่าราศีตรงกันข้ามกันไปหมดคือภายในจิตใจที่ไปมีศีลธรรมเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงและเป็นน้ําดับไฟแล้วจะให้ความร่มเย็นเกิดขึ้นได้อย่างไรเพราะกิ่เลียดมันสังลึกอยู่ภายในจิตใจนั้นเป็นประจําซึ่งไม่มีอะไรที่จะดับและไม่สนใจที่จะนําอะไรมาดับแล้วจะหาความสุขความสบายมาจากที่ไหน โลกละมองกันมองอย่างเผลนๆคือมองตามความคาดความหมายตามความรู้สึกของตัวเองโดยไม่ได้นําเหตุนําผลนําอัดนําทำเข้าไปเทียบเคียงหรือจับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเนื่องจากว่าเราก็ไม่มีทันิงไม่ทราบความจริงซึ่งมีอยู่เต็มหัวใจด้วยการทุกข์ทนด้วแล้วตั้งแต่ความจริงท,ท่านสอนอัดสอนทำแกศัลโลกนั้นท่านสอนความจริงท่านไ,ไม่ได้สอนความปลอม แต่จิตใจของเรามันชอบปลอมกับธรรมอยู่เสมอเป็นและเป็นค่าศึกต่อธรรมเป็นค่าศึกต่อตอนเองอยู่เรื่อยๆเวลาจะประกอบศีลธรรมคุณงามความดีเข้าใส่จิตใส่ใจแล้วจะหาเรื่องหาราก่ออุปสรรคยุ่งเหยิงวุ่นวายให้ขัดข้องต่อการประกอบความดีมันกลายเป็นมารสังหารตนเองโดยไม่รู้สึกโดยที่เราก็คิดว่าเป็นทางออกของเราอย่างดีน,นี่ก็คือเนี่ยของไฟที่จะทําความรุ่นร้อนให้แก่เรา แน่น่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นคำว่าสุญญากาศอันเป็นเรื่องใหญ่นั้นจริงมาเป็นได้กับเรื่องย,ย่อยๆในบรรดาเราทั้งหลายที่แม้จะนับถือพุทธศาสนาอยู่ก็าตามระยะใดที่ห่างเหินจากศีลจากธรรมจากการประกอบคุณงามความดีเฉพาะอ,อย่างยิ่งคือการอบรมจิตใจให้มีความสงอบร่มเย็นระยะนั้นมันก็เป็นสุญญากาศได้ระยะใดที่เป็นสุญญากาศภายในจิตใจระยะนั้นใจจะร้อน ใจความร้อนนั้นจะไม่เป็นสุนากาศมันจะร้อนของมันเรื่อยๆคําว่าสุนยากาศับคือว่างเปล่าจากเหตุจากผลจากคาว่าอัตวัตธรรมคําว่าบาปว่าบุญไม่ไลึกพอที่จะหาทางแก้ไขและส่งเสริมเลยท่านเรียกว่าสุญยากาศับภายในจิตใจของสัตว์โลกแต่เมื่อสุนากาศับเข้าสู่จิตใจได้เนี้ยจะมีศาสนาอยู่โดยที่ตนก็ปฏิญาณตนว่านับถือศาสนาก็ตาม แต่ขณะที่ไม่มีศาสนาไม่มีเหตุมีผลเป็นเครื่องยับยั้งชั่งตวงตนเองทดสอบตอนเองว่าผิดหรือถูกประการใดมั้งประการใดบ้างนั้นระยะน,นั้นเป็นความรุ่มร้อนของกลุไม่ใช่น้อยเหมือนกันมีนเรียกว่าสุญญากาศมีเราเทียบเข้ามาให้ทราบถึงเรื่องสุญญากาศตามหลักธรรมท่านกล่าวไว้ พอเลยจากนั้นแล้วก็มีพระพุธทธเจ้ามาตรัสรู้เมื่อตรัสรู้แล้วก็ทางสอนทำแก่โลกโลกเริ่มรู้สีรู้ธรรมแล้วกลับตัวเป็นคนดีแล้วมีความร่มเย็นไปเดิมดับเพราะอำนาจแห่งสีธรรมเป็นน้ําสําหรับดับไฟพิเรนาัาอาชวะซึ่งเป็นความรุ่งร้อนโดยหลักธรรมชาติของมันมันกล่าวไว้อย่างนั้นนี่เราย่นเข้ามา คือโอปันญิโกโน้อมเข้ามาสู่ตัวของเราในวันหนึ่งคืนหนึ่งเดือนหนึ่งปีหนึ่งตั้งแต่วันเกิดมานี้กี่วันกี่คืนกี่ปีกี่เดือนกี่ชั่วโมงกี่นาทีระยะใดบ้างในช่วงที่เกิดมาจนกระทั่งถึงวันนี้ซึ่งเป็นสุญญากาศภายในตัวของเราและระยะใดบ้างที่มีาศาสนาประจําใจแต่พอ,อย่างยิ่งในขณะที่นั่งภาวนามันก็เป็นสุญญากาศได้อีก นั่งภาวนาพุโทโธพุโทโธเสียเดียวเผลอไปโดดลงนรกแล้วอืยุ่งกับเรื่องนั้นยุ่งกับเรื่องนี้วุ่นวายกับอารมณ์นั้นวุ่นวายกับอารมณ์นี้นั่นแหละมันเป็นสุญญากาศแล้วโดยที่เราไม่รู้กระทัางที่เราคันว่าเรานั่งภาวนาแล้วมันนั่งวนนั่งวุ่นนี่เป็นนั่งสุญญากาศเพื่อให้เข้าใจในเรื่องเหล่านี้นและเพื่อให้ทันกับกลมายาของกิเลส กับความรุ่มหลงนี่ก็เป็นกิเลสประเภทน่งจึงต้องตั้งสติสตังตั้งท่าตั้งทางพินิจพิจารณามีเจตนามุ่งตรงหน้าที่การงานของตนในขณะที่ทำํำจะให้ความทั้งเผยเหล่านั้นเข้ามาแบ่งสรรปันส่วนเอาไปกินแล้วอาไปกินจนหมดนั่งทั้งเวลาไม่ปรากฏเป็นผลอะไรขึ้นมาปลอยให้แต่กิเลสให้แต่สุญญากับเอาไปกินทั้งหมดนี่มีอะไรเหลือ พอออกมาเฮ้ยนั่งของน้ําไม่ได้เรื่องเดี๋ยวล้วอะไรเลยวันนี้ว่ะสินที่ได้เรื่องไม่พูดในเรื่องอะไรในเรื่องยุง่งเรื่องวุ่นวายนั่นสิเรื่องไปตกนรกทั้งเป็นอยู่ที่ไหนบ้างนั่นไม่พูดแล้วเราจะมาทวงเอานี่เอา,เอาสินจากอัจจากําเหมือนศาสนาเป็นนี่สินของคนเราเป็นเจ้าหนี้ศาสนาทวงอัดทวงทำเป็นเจ้าหนี้ของอัดของทำทวงเอาเขาท่านมันก็ไม่ได้สิเพราะเราทําเหตุไม่ดีกับตัวเอง นั่งภาวนาตั้งนมนานไม่เกิดผลเกิดประโยชน์อะไรหรอกว่าสนาน้อยเรานน่ว่ะดูให้เฉยดีกว่าเหงาอีเล่นนะ่ะหลอกไปเรื่อย,อยนะแต่นั่งภาวนาอยู่นะั้นมันยังเห็นได้เรื่องสิ่งที่ต้องการมันมันไม่ได้เท่าไรเป็นเจตนาอันหนึ่งเพียงเท่านั้นที่ว่าต้องการจะทําภาวนาแต่เจตนาที่แฝงขึ้นมาและเพิ่มพูนขึ้นโดยลําดับระดับ,ดบจนกระทั่งถึงฉุดลากจิตไปสู่ที่ไหนไหนไม่รู้ไม่มี สูนไม่มีสีมีธรรมอยู่ประจําขณะจิตนั้นๆเลยไปตกนรกทั้งเป็นที่ไหนไม่รู้นั่นเราไม่คิดเราไม่เอามาบวกมาลบไม่เอามาเทียบเทียงดูมาทดสอบดูพอทราบเหตุผลดีชั่วของของเราที่แสดงตัวไปเองทําขึ้นาหมงเราจริงไม่ทราบแล้วก็ไปทวงเอานี่เอาสินจากอาจจกทำมต่ทําแล้วไม่เกิดประโยชน์ไม่เกิดความสุขความสบายไม่เกิดความสงบ พอเราไม่หาความสงบหาแต่ความวุ่นผลมันก็ได้แต่ความทุกข์ความวุ่น,นนั่นแหลเนี่ยเพื่อความจริงตามหลักธรรมที่ท่านสอนไม่โดยถูกต้องท่านไม่สอนของปลอมอันใดที่มีอยู่ภายในจิตใจของเราท่านสอนให้เข้าใจให้รู้ดังที่กล่าวมาเหล่านี้มีอยู่กับจิตใจของทุกคนที่เรียกว่าสุญญากาศสุญญากาศเนะ่ว่างเปล่าจาก อาจจากทำทั้งๆท,ท,ที่นั่งภาวนาอยู่ถึกเถอไปไหนก้อยไปเรื่อยหรือว่านั่งภาวนาผลม,มันก็ไม่ปรากฏถ้ามีสติสตังกําหนดดูอยู่นั้นสมมติว่ากําหนดลมหายใจตั้งหน้าตั้งตาจะให้รู้เฉพาะลมหายใจมายุ่งกับอะไรความอยากมันเป็นเครื่องผลักดันออกมาให้คิดให้ปุงมันอยากตลอดเวลาให้ทราบว่าความอยากนี้เป็นภัยต่อความสงบ เพราะมันจะผลักดันจิตจะให้คิดตุงในเรื่องต่างๆตามมิสัยที่เคยเป็นมาพยายามให้เห็นภัยในจุดนี้แล้วบังคับไว้ไม่ให้มันคิดในแง่ที่เราไม่ต้องการจะคิดเราต้องการจะรู้ในสิ่งใดให้กําหนดจิตใจไว้โดยดีเพื่อรู้สิ่งนั้นเช่นรู้อ,อนาปานสติคือลมหายใจเขา้าออกเข้าออกก็ให้รู้อยู่ด้วยสตินี่เราเราทดลองดูพระพุทธเจ้าจะหลอกคนโกหกคนนีจริงหรือหากว่าเป็นนักโกหกคนทําไมพระพุทธเจ้าได้แต่รู้ด้วยทมของจริงถ้าไม่ทําจริงจะรู้ทมของจริงได้อย่างไร เรารู้ตามความจริงแล้วจะมาโกหกโลกได้ยังไงมันเข้ากันไม่ได้เนี่หตุผลไม่มีท่านทําจริงรู้จริงเห็นจริงสอนจริงแต่ผู้ที่ปลอมก็คือเราผู้รับอวัยจากท่านมาแล้วมาขยี้ขยำแหลกเหลือไปหมดทั้งๆที่เราว่าเรานับถือศาสนาเชื่อเศาสนาแต่เราทาลายศาสนาซึ่งมีอยู่ภายในตัวของเราและทําลายตัวของเราโดยไม่รู้ตัวตัวเพราะความเผลอความไม่รอบคอบในตัวของเรานั่นแหละเป็นค่าศึก่อเรา แ่นันเพื่อให้ได้ผลเท่าที่ควรหรือให้ได้ผลยิ่งยิ่งขึ้นไปจึงควรคํานึงถึงเหตุที่ตนทําคอยจดจ้องมองดูจุดที่ทําอย่าให้เผลออถึงจะกาหนดพุทโธก็ให้เป็นพุทโธจริงๆให้รู้อยู่กับพุทโธเท่านั้นเราไม่ต้องการสวรรค์มิมาณที่ไหนแหละนอกจากคําว่าพุทโธให้กลมกลืนกับความรู้มีสติกากับงานอยู่เท่านั้น เราจะเห็นความสงบที่เราเคยได้ยินแต่ชื่อก็จะมาปรากฏที่ตัวของเราความความเย็นความสบายความเป็นสุขที่เกิดขึ้นเพราะจิตใจสงบก็จะเห็นภายในตัวของเราเราจะเป็นผู้รู้เราจะเป็นผู้เห็นเราจะเป็นผู้รับผลอันนี้เพราะเราเป็นผู้ทําเองด้วยเจตนาที่ถูกต้องตามหลักธรรมแต่ไม่เป็นอย่างอื่นศาสนาเคยสอนโลกมาอย่างนี้ถ้าผู้ปฏิบัติอย่าง ที่ว่าตามหลักธรรมที่ท่านสอนนี้แล้วจะไม่เป็นอื่นต้องอย่างเข้าถึงความสงบเป็นอย่างน้อยแล้วจะสงบขึ้นไปเรื่อยๆโทษที่เคยรุ่มรุม,รมพาราจิตใจก็จะเห็นกันรู้กันเพราะอยู่กับใจคุณค่าที่เกิดขึ้นจากใจเพราะการชำระการฝึกการทรมาน ปรา,ามจวามกีเลสอ,ออกได้มากน้อยก็จะปรากฏที่ภายในใจของเราเองเราจะเป็นผู้เห็นเองรู้เองโดยไม่ต้องฟังข่าวของใครทั้งนั้นเราเป็นตัวจริงเราเป็นตัวข่าวเราเป็นตัวรู้เราเป็นผู้รับทราบเราเป็นผู้เสวยผลเกิดขึ้นจากการกระทําของเราเราจะทราบด้วยกันเรื่องภาวนาไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเป็นงานที่อัศจรรย์มากมายกายกองในผลที่เกิดขึ้นจากงานนี้ พระพุทธเจ้าจะเป็นผู้ลือโลกดูสงสารก็เพราะการกระทําภาวนาทรงกําหนดอนาตานณตติตามหลักท่านกล่าวไว้อย่างนี้แต่ความอดพักยาหารโดยมุ่งหวังความตรัสรู้จากการอดภักยาหารเท่านั้นไม่สวยคือไม่ได้พิจารณาทางใจซึ่งเป็นความถูกต้องประกอบกันเลยเังไม่มีทางสําเร็จได้ เมย้อนพระไทยหวนกลับไปถึงเรื่องตั้งแต่ค้าทรงทระยาวอยู่โน้นว่าได้เจริญอนาปานสตกิจิตใจมีความสงบจึงได้นําเรื่องนั้นเข้ามาพิจารณาอนาปานสติเพราะจิตมีความสงบสงบโดยละเอียดละอลองไปโดยลําดับก็ทรงมีทางที่จะพิจารณาไตรตรองโดยทางสติปัญญายกปฏิจจสมุปบาทขึ้นมา อวิชาปัญญาสร้างค่าระเป็นต้นเพราะมีอยู่ในพระการมีอยู่ในพระจิตนั่นด้วยกันก็ทรงไต่ตองตามเหตุตามผลตามความตัดความจริงที่มีอยู่ด้วยพระปัญญาพีชาสามารถทรงฉลาดรู้ขึ้นมาในปิมญาณโดยอวิชาปัญญาที่จูงมนุษย์จูงสัตว์ทั้งหลายให้ท่องเกี่ยวอยู่ในวัฏวนเหมือนกับคนหูหนวกสัตว์หูหนวกตาบอดมาตั้งกับตั้งการทระองค์ได้สลัดปัดทิ้งหมด ความบอดความถ่วงเหล่านี้ปรากฏในพระไยว่าอาสวรรค์ยานได้สิ้นแล้วจากอาสวะเครื่องมืนม,น,มนอุนตการทั้งหลายนั่นนอกจากนั้นยังิตุปาริย,ยานอนีกรู้ความเกิดความดับของจัดของพระองค์ยานไหนๆก็ทรงทราบไปหมดโดยตลอดตัวถึงนั่นท่านทำท่านทำจริงของท่านอย่างนั้นแล้วมันนำ สิ่งที่ทรงทำแล้วทรงเห็นแล้วทั้งเหตุทั้งผลนั่นเองมาสั่งสอนโลกยังเป็นความถูกต้องแม่นยำไม่มีโอวาทของใครๆหรือคำสอนใครที่จะถูกต้องแม่นยำยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าเอกนมามจริงก็คือถ้าโอวาททำหัสอนพระพุทธเจ้าไม่มีสองและพะยานความอย่างทราบในเหตุการณ์ต่างๆไม่มีสองทรงรู้ทรงเห็น ตรงรับสั่งออกมาอย่างไรต้องปเป็นไปตามความจริงนั่นโดยไม่เป็นอย่างอื่นได้เลยนี่เนีกอกากนามาจริงแปลว่าหนึ่งไม่มีสองแล้วพระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้ขึ้นมาแต่ละองค์แต่ละพระองค์พระองค์นั้นไม่ไม่ไมตรัสรู้ซ้ํากันมีแต่พระองค์เดียวเท่านั้นแต่ละครั้งละครั้งมีอันหนึ่งเรียกว่าเอกนามาจริงมีพระพุทธเจ้าครั้งละพระองค์เท่านั้นนี่ย้นอนเข้ามาหาเรา ที่กล่ามาทั้งนี้เป็นได้ทั้งเราทั้งพระพุทธเจ้าเป็นแต่เพียงว่ากว้างแคบต่างกันสาหรับหลักฐานแห่งความจริงนั่นเหมือนกันจิตุปาตยานความรู้ความเกิดความดับรู้ที่ไหนถ้าไม่รู้สังขารที่เกิดขึ้นดับไปทั้งดีทั้งชั่วอยู่ภายในจิตใจเอาตรงนี้นี่คือปัญญาที่จะทราบตัวนี้แหละตัวที่ปรุงแต่งนี้เองตัวที่จะไป หยิบนั่นหยหยิบนี่คว้านั่นคว้านี่ปรุงแต่งเรื่องพบเรื่องขาดเรื่องกิเลสดกัณหาอาสวะก็คือตัวนี้เนี่ยปัญญาพิจารณาเช่นนี้อาสาวะหมายเรื่องกีเลสดรู้ทันที่ตรงไหนมันก็ดับไปดับไปของมันตรงนั้นจนกลายเป็นอาสวะขายายานความรู้แจ้งในงความสิ้นอาสวะกิเล็ดทั้งหลายโดยสิ้นเชิงหรือตลอดทั่วถึงแน่ว่างนี่ย เราอยู่ในกับไหนเวลานี้เราต้องทดสอบเราทัศกับหรือเป็นศูนย์กับทัศกับก็ว่ากับที่จเจริญเจริญในการประกอบความภาคเพียรในความมีสาระภายในตัวเองในวันหนึ่งหนึ่งสร้างสาระทําขึ้นภายในใจิตใจเป็นทัศกับเป็นขณะเป็นเวลาเป็นการที่เจริญมุ่งเรืเออยู่ทุกระยะนั่งสมาธิภาวนาก็เป็นสมาธิภาวนา ไม่เป็นหัวต่อโดยมีสติสตางค์ทั้งๆที่ไม่หลับแต่มันก็หลับด้ดวยความไม่มีสติคิดพุ่งซ่านวุ่นวายฝันดิบไปเรื่อยฝันดิบฝันสดไปเรื่อยเรื่องนั้นเรื่องน,นี้ต่อไปถึงลุกถึงล้านถึงบ้านถึงเดือนถึงจิตก,การหน้าที่อะไรเมืองหนอะเมืองนาที่ไหนจะไปหมดเอออดีตอนาคตยุ่งไปหมดนั่นเป็นอ,อะไรดูดู้ามีสติมันเป็นอย่างนั้นทามีสติแล้วมันจะไม่ไป ระบังคับเวลานี้เราต้องการที่จะทําหน้าที่นี้อย่างเดียวให้เป็นพัตะกับนะให้เป็นศูนย์อากาบนั่นเป็นศูนย์ากาศหน้าที่กล่าวไปแล้วนั้นนั้นนาไฟมาเผาเจ้าจของเป็นศูนย์กากาไม่มีศาสนาแสงเลยขนาดนั้นคือไม่มีสติสตังไม่มีปัญญาตามรักษาเลยปล่อยตั้งแต่กิเลสให้กิเลสถุดลากจุดไปโดยเจ้าของไม่รู้สึก กว่าจะรู้สึกเขาปล่อยแล้วถึงรู้ตัวเ่ะเวลาเขาถูกเขาลากฝันฝันสดไปแล้วเขาเขาปล่อยแล้วืองจะมารู้ตัวกูตายมันคิดไปอะไรเรื่องราวอะไรกันยังดีอยู่ที่กูตายมันคิดอะไรไอ้ที่ไม่ทราบเลยที่พอพวกกลับขึ้นมาเนี่ยมันยังไงว่านั่งทำพอนายตั้งเป็นเวลาตั้งหลายนาทีหรือเป็นชั่วโมงเสมอไม่เห็นได้เรื่องอะไรน,นั่งอะไรในเรื่องเนี่ยนอนถ้าดีกว่าล้มไปเรย่ มันมันจะไปดีกว่าถ้านรอกจ่ามันดีหมอนเท่านั้นจะดีกว่าก็ไปดีที่หมอนนันเมื่อเกิดผลเกิดประโยชน์คล้ายๆก่าคนนอนได้นอนอย่างนั้นถ้าดีกว่ามันพ้นทุกไปกันด้วยกันทั้งนั้นแหละแต่มันดีกว่าภาวนาหมอนดีกว่าภาวนามันก็พ้นทุกไปได้หมดแต่นี้มันไม่ดีกว่ามันเป็นเรื่องกิเลสหลอกเราก่อมเราให้หลับว่าเป็นของดีกว่าคือดีกว่าภาวนาเนี่ยทีเลสมันต้องแทกทำเสมอ ตรงนี้พวกกอกววนพวกยุแย่พวกทําลายหาทําลายอยู่ทุกแง่ทุกมุมทุกการทุกเวลาทุกเอียบดก็คือเรื่องของกิเลส<ม>นะพระพุทธเจ้าท่านเึงสอนให้แก้ให้ปราบกิเลสพวกแทรกซึมมันอยู่ภายในาจิตใจด้วยสติปัญญามีความเพียรเป็นเครื่องหนุนหลังความอดความทนให้พยายามเราทําหน้าที่การงานอันเป็นสาระ ประโยชน์สําคัญเพื่อเราถ้าเป็นพัฒกับพัฒมุคคลที่งภารจิตใจจึงต้องอาศัยความปยันมั่นเพียงงานทุกด้านที่เป็นผลเป็นประโยชน์เราจะสร้างวัสดุมากีดขวางไม่ให้ทํางาน,นนั้นๆัจิตถ้าสงบมันก็สบาย ทำไมสงบไม่ว่าแต่การไหนจนกระทั่งวันตายก็หาความสบายไม่ได้เพราะจิตวุ่นอยู่จิตจะหาความสบายที่ไหนทําความเข้าใจาไว้ว่าสุญญากาศอยู่ที่นี่ถ้าสกับก็อยู่ในผู้มีความเพียรมีสติมีปัญญาเป็นเครื่องรักษาตัวสุญญากาศก็คือปล่อยตามเรื่องตามลาตามอารมณ์ตามบุญตามกรรมไม่ทราบบุญที่ไหนกรรมไหนปล่อยเรื่อยไป ความปล่อยเลื่อยไปนั่นก็คือความผูกมัดตนเองโดยมีรู้สึกแล้วจนกรอบจนหนึ่งเจอแต่สิ่งที่ไม่พึงปรารถนาความทุกข์ใครปรารถนาเราในโลกนี้แต่ทําไมเจอกันทั่วโลกดินแดนนี่ก็เพราะเรื่องปล่อยตามบุญตามกรรมมันเองเพราะมันไม่มีเหตุผลการปล่อยอย่างนั้นถ้าปล่อยกิเลสบางกิเลสด้วยสติปัญญานั้นมีเหตุมีผลแต่พระพุทธเจ้าท่านปล่อยอย่างนั้น รูปเหตุรูปผลทุกสิ่งทุกอย่างลัวปล่อยไปตามลําดับลํานาปล่อยโดยลําดับจนกระทั่งปล่อยโดยสิ้นเชิงสุดท้ายก็คือแปล่อยที่เดชหมดเหลือแต่พระทัยที่บริสุทธิ์นี่พระพจ้าท่านสอนให้ปล่อยพวกเรามีแต่เกี่ยวยึดเที่ยวถือเที่ยวแบกจะหามหนักเท่าไรก็อย่างมากก็บนเอาแล้วก็ไม่วายที่จะแบกจะหามแล้วหามมาเพิ่มเติมเรื่อยๆไม่ว่าหน่ว่าน้อยเท่าแต่ชลา เป็นตัวขยันที่สุดก็คือการแบกบการหามอารมณ์ความคิดความปรุงต่างๆไม่ได้คิดถึงคำไม่คานคิดคำหนึ่งถึงวัยถึงปีถึงเดือนถึงอายุสังขารจะคล้องเลยขยันที่สุดก็คือเรื่องแบบเรื่องหามกองทุกแบบสัญญาอารมณ์การพูดเช่นนี้ก็เพื่อให้เราระลุกตัวของเราให้เรารู้ว่าเราเคยเป็นอย่างนี้มานานเท่าไหร่แล้วยังจะฝืนให้เป็นอย่างนี้อยู่เหรอผลที่เป็นมาเพราะการ ทำอย่างนี้เป็นอย่างไรเราก็ทราบตัวอเราเองแล้วเวลานี้เราจะแก้ไขตัวของเราอย่างไรถึงจะให้เบาบางลงไปบ้างพอได้มีความล่อนคายทางจิตใจได้รับความสะดวกกายสมาใจหลังที่เราท่านตั้งหลายได้อุตส่ามานี้ก่อนเนะว่าเป็นบุญเป็นกุศลอย่างยิ่งเป็นเจตนาที่ดีที่สุด่มาบำเพ็ญนี่ที่ว่ามหาสารคุณสาระประโยชน์ มันจึงปรินนาบำเพ็ญพิตาภาวนาให้เหมาะสมกับการเวลาที่มานั่งสมาธิภาวนาดูตัวของเราตัวของเรามันเป็นยังไงถึงต้องดูถ้าเป็นคนไข้ก็ต้องหมอเป็นผู้ผู้ตรวจผ,ผู้รักษาแล้วจิตมันเป็นโรคเป็นโรคอะไรใครจะเป็นหมอเป็นผู้ผตรวจผู้รักษาเนี่สำคัญ โรคของจิตคือเรื่องของกิเลสยาก็คือธรรมหมอก็ได้จ็ครูจ้อาจารย์มนตำหนักตำราท่านสอนเอาไว้นํามาประพฤติปฏิบัติกําจัดโรคเชื้อโรคอันสําคัญที่มันฝังอยู่ภายในจิตใจนี้อย่างจงม,มิตรผอดถอนด้วยความภาคเพียรยาลดลนะถอยหลังความหวังที่ปรารถนาด้วยกันนั้นจะพึงสําเร็จไปโดยลําดับลําดับเพราะอย่างยิ่ง คือการพิจารณาเรื่องถากเรื่องขันเรื่องความเป็นความตายในสกุลกายของเรานี่เป็นสิ่งสําคัญมากยิ่งกว่าเราจะไปคิดถึงเรื่องอื่นเรื่องความตายติดแน่จกับตัวของเราทุกคนความเจ็บความทุกข์ความลําบากในร่างกายและจิตใจก็ติดแน่จากับกายกับใจของเราเราไม่ได้ปล่อยไม่ได้วางนอนอยู่นกระทับเราอยู่นั่นแหละอืนั่งอยู่กระทับอยู่อิริยาบถท,ทั้งสี่มีแต่เรื่อง ความแก่ความเจ็บความตายทับเราอยู่ทั้งนั้นความทุกข์ความลําบากทับเราอยู่ทั้งนั้นเราจะหาอุบายวิธีไหนเพื่อจะให้รู้เท่าทันกับสิ่งเหล่านี้ในสิ่งที่ควรจะรู้ทัทนและเพื่อจะถอดถอนสิ่งที่ควรถอดถอนด้วยอุบายวิธีใดบ้างนี่เียกว่าเรียนตัวของเราให้รู้เรื่องตัวของเราสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรามีอะไรบ้างให้รู้ให้เข้าใจสมกับศาสนาที่ออกมาจากท่านผู้ฉลาดแหลมคม มาสอนเราซึ่งเป็นพุทธบริษัทเพื่อความฉลาดแหลมคมให้ทนทันกลมายาแห่งความโง่ของตนที่มีอยู่ภายในตนความโง่กับพุทธิเลสท่านเรียกว่าความโง่แต่ว่าเราว่าพทิเลสมันโง่นะความจริงพิเลสมันฉลาดที่สุดที่เราถูกกล่อมมาเรื่อยมีแต่ความฉลาดแหลมคมของพิเลสทั้งนั้นเราจะว่าพิเลสมันโง่ได้ไหมผู้ที่เชื่อพิเลสนั่นแหละคือผู้โง่ ว่าอย่างนี้ถูกต้องเลยแล้วใครละเชื่อกิเลสโดยลําดับลำดัง,ดง,ดง,ดงแล้วมีใครบ้างก็พวกเราพวกสัตว์โลกนี่เองเป็นผู้โง่เพราะเชื่อกิเลสกล่อมเมื่อไรก็หลับเมื่อนั้นเคิ่เม,มื่อนั้นลาบไปเมื่อนั้นไม่เคยตื่นเมือ่อตื่นตัวไม่เคยเห็นภัยแห่งความกล่อมของมันอก็คือพวกเรานี้พระพุทธเจ้าและพระสาวกท่านเป็นผู้รู้สึกพระองค์และรู้สึกตัวและนำธรรมเข้าไป หรือถอนตนออกจากไฟทั้งหลายเหล่านี้เสียได้แล้วนำธรรมเหล่านั้นมาสั่งสอนพวกเราประกาศทั้งคุณทั้งโทษประกาศทั้งทั้งโทษทั้งคุณก็คือโทษได้แก่ที่เหลือาสวะได้แก่ความนุ่มหลงอาจารย์ที่เหลืปัญหาาสว่าคุณก็คือได้แก่สติปัญญาศรัทธาความเียรที่จะรื้อถอนสิ่งเหล่านี้ออกจากจิตใจของตนให้กลายเป็นผู้ฉลาดแหลมคมขึ้นมาหลุดพ้นออกจากแอ๊อ ที่มันกดถ่วงหรือกดอยู่บนคอนได้จากหัวใจของเราโดยลําดับลำดับจนกลายเป็นอิสระขึ้นมาได้ดังพระพุทธเจ้าและสาวกท่านนี่มีหมดพระพุทธเจ้าท่านหมดหมดสิ่งกดถ่วงทั้งหลายอะไรกดถ่วงฮะยึดอ,อะไรหลงอะไรอันนั้นแหละกดถ่วงความยึดความถือตัวของตัวเองนั่นแหละมันมากดถ่วงตัวเอง ไปยึดภูเขาทั้งลูกภูเขาไม่ได้มากดทวงเราแต่ความยึดนั้นภูเขาทั้งลูกนั่นแหละมันมากดทวงเรานีา่ยึดอะไรหลงอะไรความยึดความหลงอันนั้นแหลมมันมากดมาทวงมาบีดบังคับจิตใจของเราสิ่งนั้นที่เราไปยึดไปถือมันไม่ได้มาเงินทองเข้าของตึกรามบ้านช่องที่ไร่ที่นาที่ไหนก็ตามมันก็อยู่ตามเรื่องของมันมันไม่ถือว่ามันเป็นค่าสุด หรือเป็นคุณเป็นโทษแก่ผู้ใดแต่ผู้ที่ไปหลงไปยึดไปถือสิ่งเหล่านั้นนั่นแหละนั่นกลับมาทับตัวเองจึงต้องแก้ตัวนี้ด้วยสติด้วยปัญญาของเราการภาวนาก็ครับเพื่อให้รู้เรื่องความคนองของใจที่คิดไม่เข้าเรื่องเข้าราวเหล่านี้เนี่ยสั่งสมทุกข์ให้แก่ตนเองมากเท่าไหร่ยังไม่เคยเห็นโทษข้างมันเมื่อได้เรียนทางด้านภาวนานแล้วเริ่มจะทราบไ,ไปโดยลาดับลาดับ โยนเข้ามาถึงเมืองธานเมืองขันอันเป็นสมบัติสาคัญของเราได้แก่ร่างกายอ่าโยนเข้ามาตรงนี้ร่างกายทุกส่วนนี้มันก็จะต้องสลายไปในวันหนึ่งทุกวันนี้มันก็เริ่มให้มันอยู่แล้วตลอดมาเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆความเปลี่ยนแปลงของธาาุขันแต่ละขิ้นะอันนี้มันตามความทุกข์ร้อนให้แก่เรามากน้อยเพียงไรถ้ามันออกอย่างเปิดเผยก็ทราบท่านว่านี้มันเจ็บตรงนั้นปวดตรงนี้ผิดเจ็บท้องปวดหัวเป็นต้นถ้าไม่แสดงอย่างเปิดเผยก็เป็นอย่าลับๆเราไม่ทราบอืม เรื่องธาตุเรื่องขันเปียงนี้เวทนากับความทุกข์คือทุกขเวทนาะมีดอยู่ทั้งนั้นแหละยืนเดินนั่งนอนก็บีบบงังคับอยู่นั่นพิจารณาตรงนี้ให้รู้กลุมนี้รู้นี้แล้วถึงอันนี้จะอยู่กับเราก็ตามก็ไม่กดท่วงเราได้เพราะความยึดของเราไม่มีเนื่องจากเรารู้เท่าทันกับสิ่งเหล่านี้ปล่อยวางไว้ตามเป็นจริงที่เส้นเดียวกับสภาวธรรมาท,ทั้งหลาย ใจก็สบายอยู่ใน่ามกลางแห่งธาตุแห่งขันก็ไม่หลงธาตุขันธาตุขันก็ไม่มาทับผมเราได้เราก็เป็นอิสระอยู่ภายในจ,ใจิตใจนี่ชื่อว่าผู้ฉลาดครองขันผู้ฉลาดรักษาขันขันไม่ได้ไม่สามารถจะมาเป็นภัยต่อเราได้เพราะเรามีปัญญามีความเจริญฉลาดทันกับมันมีท่านนักรากท่านว่านี่คือความฉลาดลนดแก้ตัว ถ้าว่าพ้นไปได้นั่นแหละเป็นความฉลาดของนักปราชญ์ทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นความฉลาดนอกนั้นพาให้เจ้าของจมใช่ไหมพระพุทธเจ้าจึงไม่สมเฉยว่านั้นเป็นความฉลาดอย่างแท้จริงความฉลาดได้ที่เป็นไปเพื่อความสุขความเจริญแก่ตนและส่วนรวมนั่นแหละคือเป็นความฉลาดแท้แต่เพราะอย่างยิ่งความฉลาดเอาตัวรอดนี่เป็นสําคัญตัวรอดได้ก่อน แล้วก็นนาผู้อื่นให้รอดพ้นไปได้โดยลําดับลำดับนี่คือแบบความฉลาดถการแสดงธรรมก่เห็นว่ามขักวขอจิตพียงเก่าน